อันนี้เราหมักมา6 เดือนแล้วนะคะ
ไปเอาไม้มาก่อน ให้เจ้าหนิงไป
เราหมักมา6 เดือนแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังจะเป็นการกองนะคะกอง
เอาไอ้นู่นลูก ตะเกียบ
เราจะผสมสีให้สวยค่ะนิดหน่อย
ตะเกียบไม่อะไร ขายก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีตะเกียบให้เราเหรอ
เขาไม่ได้ขาย
ใส่สีก่อนใส่ไปนิดเดียวใช่ไหมใส่ไปนิดเดียวแล้วค่ะแม่
อันนี้เราหมัก 6เดือนแล้วนะคะใส่สีแล้วนะคะกำลังใส่สีนะคะ
แล้วเดี๋ยวอ่ะลองดูให้ลงนอนแป๊บหนึ่งก่อน
ใส่สีค่ะ
อย่างน้อยนะสัก4 หรือ 6 เดือนนะ
ถ้าเราต้องการสีอื่นนะเราก็
4 เดือนหรือ6 เดือนนะคะแต่อันนี้6 เดือนนะคะกระปุกนี้ 6 เดือนนะคะ
ใส่กับอะไรผสมเขียวมันก็กลายเป็นสี
แม่บอกให้ดูสีก่อนให้เรามาตัด
หอมไหมกลิ่นหอมไหม
หอมมาก
นี่กลิ่นรวมนะคะ
หอมแม่หอม
กลิ่นทะลุเลยใช่ไหม
แม่เราแค่หอม
อันนี้กลิ่นมีในหนังสือหมดนะคะ
ยันเป็นไง
แม่คะสีพอไหม
อันนี้สองสูตร
แม่พอไหมเอาสีหน่อยแม่พอไหม
สูตร อีกหน่อย นิดเดียวนิดเดียว
ใส่สีแล้วนะคะ
ช้าไปแล้วช้าไปแล้ว
ได้อันนี้เลย ดูวิธีทำแล้วจะได้ทำกันเป็น
แต่ถ้าเราไม่ได้เอาใบ
เพราะว่าขวดนึงขาย100 กว่าบาทในนี้เดียวนะคะ แต่ค่าของนี่1,000 กว่าบาทนะคะ
กินเยอะ
เดี๋ยวไปอยู่ข้างล่าง เนี่ย
เขียวที่มาตะเกียบมันสั้นไปเหรอ
ถึงได้
ถึงไหมถึงไหม
ถึง
ใส่สี
แต่มันแข็งไงอันนี้มันแข็งไง
น้ำ
ดูนะไม่รู้นะสีแม่ให้เราดูตามความต้องการของเรา
อันนี้รุ่นที่พี่นาเรียนใช่ป่ะคะแม่
เราชอบสียังไง
หรือว่าไม่ใช่
รุ่นแรก
เลยค่ะ น่าจะพอแล้วเนาะเดี๋ยวจะเขียวไป
วันกับเจ้าเหมียว มีนา
หนิงเรียน
30 ชั่วโมง
เพราะเดี๋ยวมันลงเรียนตะกอนสีมันลง
อ้าวแล้วพี่นาไม่มามา
ลงแล้วสีมันก็จะ
พี่นาดูว่ามันสวยไหม
แต่ของเรา
แต่ของพี่นาก็น่าจะใส่เข้มอีกหน่อยเห็นไหมที่เขามาโชว์อ่ะ
เอาเข้มเลยก็ได้แม่
อีกหน่อยไหม
หน่อยนะ
จะได้ทีเดียว
แม่อะไรนะ
สีนี่คือเป็นสีอะไรแม่สี
ง่ายกว่าไหมอ่ะ ผสมอาหารค่ะ
สีเกล็ดสีผสม
ผสมอะ
แต่หนูว่ารอบที่เราทำกันน่าจะไม่ต้องใช้สีแล้วแหละ
อาหารเกล็ด เกล็ดมันดีกว่าน้ำ
ใช้ตะเกียบดีกว่าไหม
เขียวขนาดนั้น
มันบางไปไม่
เปลืองไม่แน่นะถ้าเขียว
ไม่ลงถึงโคน
ใช้ตะเกียบคนไปให้ถึงโคนเลย
ตะเกียบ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 คนเลย
มันไม่ถึงโคนตะเกียบคน
ค่ะ
ตะเกียบคนเลย
มันไม่ถึงโคนอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพอนอน มันที่จะไม่ให้มีไอ้ตะกอนนี่มัน
เอ๊ะตะกอนมันหลุดมาได้ไงเนาะตั้งเยอะเนี่ย
ฮะ เนี่ยเห็นไหม
ตะกอนพวกผิว ตั้งสี่ชั้นนะ
มีผ้าอีกไหมอ่ะแล้วมันจากไอ้ใบเตยไงฮะมันกลั่นเป็น
ไม่หมดอ่ะ
เอาอีกรอบ
ยิ้มไงลูก ฮะ หิวเหรอ
เขาจำแม่หนิงได้แล้ว
หิวเหรอ
น้ำมัน
หิวเหรอวันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวกลางวันกินข้าว
พอแล้ว
เดี๋ยวขอข้าว
พอแล้วมั้ง
พอผสมสีแล้วเราก็กรอกใส่ขวดนะคะ
กรอกใส่ขวดแล้วปิดไว้ไม่ให้ตะกอน อย่างมุดอะถ้าเรายังไม่มีเวลาทำเราก็เก็บใส่ขวด
กรอกใส่ขวดนะคะ
ปิดฝาสนิท
แล้วพอ มันจะมีนอนก้นอีกหน่อย
ขวดอย่างนี้ใบเท่าไหร่
ฮะ
เหมียวขวดอันน้ำอบของเหมียวเวลาก่อนขายอะค่ะ
อ๋อ
ส่งให้เขาดมก่อนว่าเขาชอบไม่ชอบ อ๋อเหมียวทำอโรมาด้วยเหรอ เรียนจากแม่ฮะเรียนน้ำอบไทยเนี่ยแหละน้ำอบน้ำปรุงจากแม่เนี่ยแหละฮะ
อ๋อ เรียนเมื่อมีนานะคะเนี่ยอันนี้เป็นที่เขาทำเมื่อมีนาเนี่ยก็ ให้ค่ะเพราะว่าก็มาช่วยกันเป็นนี่เลย
แต่ก่อนคุณเล็กเป็นไมเกรนอ่ะ คุณเล็กเป็นไมเกรนมากเลย นวดอโรมาแล้วผสมน้ำมันหอมระเหยรักษาโรคให้หายเลย
มันไม่ดูดเลยนะ
ไมเกรนจนแบบโอ้โหทำอะไรไม่ได้
อันนี้21ขวดพอนะแล้วของเรา
อะไรคะ
ขวดที่ว่ามีงา20 ขวดป่ะ
อะไรคะ
พอเราเอาไว้6 เดือนเสร็จนะคะ หมักไว้6 เดือนเสร็จเราก็มากอง พอกองเสร็จปุ๊บ เราก็มาบรรจุขวดนะคะ พร้อมที่จะขายนะคะ สูตรของในวังนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ หมัก6 เดือนนะคะ คือน้ำหอมฝรั่งนี่ชิดซ้ายค่ะ ขอบอก นี่ค่ะบรรจุขวดแล้วแต่ความต้องการเลยนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ภูทองนครสวรรค์วิทยาลัยในวังนะคะ คือแม่ไก่โอ๊กเรียนมาก็แบ่งปันนะคะ เป็นวิดีโอนะคะ แบ่งปันกันให้เรียนรู้กันนะคะ ใน YouTube ก็มีนะคะ แม่ไก่โอ๊กนะคะ อยากจะดูวิธี การทำน้ำหอมเครื่องหอมในวังก็ดูได้เลยนะคะ มีหลายวิชาที่แม่ไก่โอ๊กเรียนมาก็ดูได้ค่ะ ใน YouTube นะคะ โอ้โหหอมมากค่ะ6 เดือน นะคะ สุดยอดค่ะ ขอบอกสุดยอด <laughs>